หุ้นส่วนรายใหญ่กับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เป็นครูสอนออนไลน์แล้วก็สอนฟรีด้วยนะคะและพาคนสร้างธุรกิจออนไลน์ถ้าคุณอยากมีรายได้ ทักครูกระแตมาได้ค่ะแต่ถ้าคุณอยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทักครูกระแตมาได้เลยครูสอนการไลฟ์สดค่ะแต่ถ้าคุณชอบแต่งภาพคุณอยากมีทำคลิปวิดีโอลง YouTube Instagram TikTok คุณ ทักครูกระแตมาได้ค่ะหรือคุณอยากจะ อยู่ในช่อง กลุ่มไลน์ลับๆเงียบๆของคุณก็ทักครูกระแตมาได้ค่ะเพราะทุกคนเริ่มจาก0 1 2 3เริ่มต้นได้ทั้งหมดค่ะแต่ขอให้คุณมีการเริ่มต้น วันนี้ถ้าทุกคนนะคะพิสูจน์ตัวเองถ้าทุกคนคิดว่ามาแบบไม่มีอะไรมาแบบเป็นศูนย์เลยนะคะมาเริ่มต้นศูนย์และนับ1นับ2นับ3ได้ที่บริษัทแม่มดออนไลน์ครูกล้าการันตีค่ะ วันนี้พี่น้องบอกว่าวันนี้ไปขยายฐานลูกค้าออฟไลน์มาค่ะเห็นไหมคะ พี่น้องนิสัญญา มาการันตีแล้วว่า คนที่มีโทรศัพท์มือถือ และคนที่ได้ความรู้จากออนไลน์นี่ค่ะไปทำงานลงพื้นที่คำว่าออฟไลน์ก็คือการลงพื้นที่อยู่ในพื้นที่ที่คุณอยู่นะคะพี่น้องอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้คนค่ะวันนี้พี่น้องนะคะนำความรู้ที่ได้จากออนไลน์ไปช่วยคนออฟไลน์คนที่อยู่ในพื้นที่และพาคนที่อยู่ในพื้นที่มาเจอไลฟ์สดนี้ค่ะพาเข้ามาเรียนในกลุ่มเรียนรายรับค่ะครูกระแตสอนครูกระแตปั้นค่ะอยาก ได้สิ่งไหนอยากเรียนรู้ ในกลุ่มไลน์อยากเรียนรู้ในเรื่องของ TikTok อยากเรียน